สวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ทะเลทรายใกล้ใกล้จบเข้าไปทุกที่แล้ว สำหรับซีรีส์ สาม ดี Maze นะครับก็ โอเค ถ้าคุณเห็นนะครับ ผมก็กลับจากทะเลนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ โอเค ตอนนี้นี่เราเป็น Devill เลยเนี่ย ดูกัน ต้องไปทางไหนเนี่ย ข้างหน้าไม่ได้แน่นอน เดียวใช่ไหมไม่ ต้องลากไปตรงนี้ไหมวิ่งทางเดียวด้วย อืม อะไรโฆษณาห้อง อืม อืม ยากนะเนี่ย อืม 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 ทางมันคดเคี้ยวมาก ผมนี่เครียด วันมันยิ่งยากที่หายเลย เออ อืม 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 อ่า โอเค รู้ทางแล้ว โอเค ทางทางล่างนะครับ ล่างล่างผมเนี่ยโหเร็วมากเลยเนี่ย โห Devil นี่แม่งวิ่งเร็วดี แล้วไปทางไหนต่อ โอเค ไปทางเนี้ย ทางเนี้ย ก็มันมีทางเดียว โอเค ก็ไปต่อใช่ไหม ใช่ใช่ไปต่อ อืม ยากอันเนี่ย โอเคแล้วแต่เราก็มีตัวที่โหดสุดในเกมแล้วเนี่ย ป่ะ อืม ขึ้นข้างบนให้ได้มากที่สุดใช่ไหม โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ปลาขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ใช่ละ ต้องข้างไหนวะ อ๋อโอเค ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีเพชร ม่วง โอเค จุดม่วง นี่ตรงนี้ โอเค โอเค ไปไหนต่อวะ ขึ้นบน โอเค เมื่อกี้ผมหยุดทำไม หยุดถ่ายรูปครับ จะเอาเป็นรูป capture โอเค จ้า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  อู้ อันนี้น่าแคปกว่า โอเค อืม ขี่ไปทางนี้ Devil ไปเลย Devil ตอนนี้ผมจะไม่สนใจตังค์นะ มีเท่าไหร่ผมจะเก็บเอาไว้ยัดผีหมดเลยนะ ยัดผีก็คือเหมือนกับ เอาตังค์ไปจ่ายให้ผี โอเคมียี่สิบ อืม โอเค ไปอ้อมๆไปเรื่อยๆ จนเจอเพชรแดง เจอเพชรแดงแล้วค่อยหยุดใช่ไหม อืม โอเค นี่มันเกินมาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ดูแบบ ดูเกิล ยากเลยเนี่ย ยากมากเลย โอ้โห โอเค อ่า โอเค เราก็ลงไปแล้วก็ตรง โอเค เดี๋ยวลงเลยใช่ไหม เดี๋ยวลงเลย แล้วก็ตรง ตรง ตรง ไม่ใช่เลี้ยว ตรง แล้วก็ขึ้น นี่ โอเค เข้าซอกตำนานนี้ได้แหละ โอเค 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 ก็ไปนี่แล้วก็ลง โอเค รู้สึกดูแผนที่ <laughs> เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะไปเที่ยวเลย ดูแผนที่รู้สึกจะดูง่ายขึ้นมากเลย เล่นเกมนี้เนี่ยฝึกสมองครับ ฝึกการดูแผนที่ไปด้วย โอเค อาจารย์โอเค ทางนี้ ทางนี้นะ ข้างบนมันหลอกเรา โอเค อะไรวะ โอเค เร็วเกิน เร็วชิบหายเลย เร็วสุดในเกมแล้วเนี่ย โอเค ไปนี่ พอเจอเพชรแดงปุ๊บ เราก็เลี้ยวทันที ไม่เอาเพชรแดง โอเค ไม่กงไม่เก็บมาแล้วเพชรเนี่ย อัชชาร์นี่ ชนะแน่นอน ไป ชนะแน่นอน โอเค อะไรวะ อะไรวะ โอเค ชนะแน่นอน ไอ้ซ่าเกือบเกือบโล คูณห้า เฮ้ย โอเค ยัดผีเลย เอาตังไปสัตว์ เออ เพื่อนกันมาฆ่ากันทำไม เดวิลเว้ย โอเค ไป อันนี้กูมาไหนเนี่ย ผิดที่แล้ว ผิดที่แล้ว อยู่ดีเดินมาโดนผี เขาก็เดินกลับ โคตรห่า โอเค ผิดที่แล้วมึง ผิดที่แล้ว ไปไกลแล้ว สมองสมอง โอเค ตรงนู้น โอเค ผมนี่บินไปเลย อืม ชนะสักที อัสลาคาเด โอเค ไอ เอ เอช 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 โอเค เผื่อ เผื่อแคปรูปตรงนี้ อ่า ต่อไปด่านอะไรวะ อ้าว Thunder Strike ด่าน อ้าว อะไรวะ กูสาลบข้างบนไปแล้วนะ โอ้ เฮ้ย หน้า หน้า โห โอ้โห แม่ง เล่นตากูแล้ว ไปหมดแล้ว ตาเตอ หืม คราวนี้ยากนะเนี่ย ยิ่งดูแผนที่มันก็ยิ่งยากขึ้น แถมมีต้นไม้อะไรไม่รู้ด้วยครับ ก็ โอ้โห ก็ โอ้โห โอเคก็ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ก็ เมนู โอเค อืม ตังเก้าสิบ Google Devil Remover โอ้ ดูอีก ดูได้ไหม
อยากฝึกวิทยายุทธไหม
อยากฝึกวิทยุไหม คัมภีร์ทานตะวัน ฝ่ามือวิญญาณสลาย พลังเคลื่อนย้ายบุพบา สิบแปด วิทยายุทธแห่งโลกความจริงอะจัวจัวจ้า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  อาชาคังฟูเฮาศึกชิงเจ้าสำนัก อืม โอเคได้สิบแล้ว รีมูฟ นั่นแหละ โฆษณา โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ โอเค จบเซ วัดดัดจบซีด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 ี ดีดีดี